สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ Love Story วันนี้จะเป็นเรื่องราวความรักของใครและรูปแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ก่อนอื่นเช็คพลังงานระหว่างคุณกับเขาก่อนนะคะ โอเค มีคนนึงนะคะที่อยู่ในลัคนาหรือราศีธาตุลมนะคะ เมถุน ตุล กุม แล้วก็มีมีนนะคะ มี พิจิก มี ราศีสิงห์อ่ะ เป็นคนที่ มี ความ มีความเที่ยงตรง ซื่อสัตย์ซื่อตรง แล้วก็มีความมีความยุติธรรมนะคะ อืม เป็นคนที่ดูเหมือน แข็งนอกแต่อ่อนในอ่ะ คือภายนอกเขาอาจจะมีความ ดูแข็งกร้าวหรือดูเข้มแข็ง เออ ดูเข้มแข็ง ดู ดูมี มีความเป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คือถ้าถ้าเขาทำงงทำงาน ถ้าอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าอย่างเงี้ยนะ เขาก็จะมีลุคที่ดูเป็นหัวหน้าที่ที่ดูมีความน่าเชื่อถือ แล้วก็ คือคนอื่นๆอ่ะ คนอื่นๆที่มองมาจะรู้สึกว่า เออ เขาดูน่าเกรงขาม ดูน่าเชื่อถือ เขาจะมีลุคที่ที่ดูดูเข้มแข็ง ดูแข็งแกร่งอ่ะ ภายนอกนะคะ แต่จริงๆแล้วภายในของเขาอ่ะ เขาเป็นคนที่อ่อนโยนอยู่เหมือนกัน แล้วเขาก็อาจจะอ่อนโยนเฉพาะกับบางคนด้วย เขาอาจจะยอมให้เฉพาะกับบางคน แต่ถ้าคนอื่นๆทั่วๆไปอ่ะ เขาอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือ ก็คือเป็นคนที่ดูเข้มๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีมีความเป็นผู้นำสูง จริงๆไม่ค่อยยอมใครนะ นอกจากบางคนเท่านั้นที่ ที่เป็นคนพิเศษของเขาอ่ะ เขาถึงจะยอมให้คนคนนั้น อืม แต่ถ้าโดยโดย ธรรมชาติของเขาแล้วอ่ะ คนอื่นๆทั่วๆไปอ่ะ เขาเขาจะไม่ค่อยยอม เขาจะไม่ค่อยยอมคนอื่น ส่วนอีกคนนึงนะคะ มีลัคนาหรือราศีอยู่ในธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิกนะคะ แล้วก็ มี พฤษภ กัน มังกรนะคะ ธาตุดิน มีอยู่นิดนึงแหละ แล้วก็คนคนนี้เนี่ย คนคนนี้เป็นคนที่เอาจริงๆเขาเป็นคน เป็นคนน่ารัก เป็นคนมีเสน่ห์ ใครเห็นแล้วก็อยากจะเข้าใกล้ อยากจะเข้าหา แต่ตัวเขาเองอะมีปัญหา มีปัญหา ด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้วนะคะ คือ เขาค่อนข้างจะ ไม่ไว้ใจใครง่ายๆอะ ค่อนข้างจะกลัวความรักด้วยซ้ำคนเนี้ย ถึงจะมีคนเข้ามา เข้ามาหาเขาเยอะแต่ บางคนนะ คนเนี้ยอาจจะแบบมีแฟนยาก อาจจะมีคนเข้ามาคุยเยอะ เยอะได้ มาเรื่อย มาเรื่อยๆ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า พอจะคบใครจริงๆสักคนน่ะ ยาก พอมีใครที่เริ่มเข้ามาแบบจริงจังแล้วเนี่ย เขาจะเริ่มมีอาการ คนคนเนี้ย จะเริ่มมีอาการ ตั้งกำแพง หรือว่าเก็บเนื้อเก็บตัว ไม่ค่อยเปิดใจ แต่เวลาที่ถ้าสมมุติเข้ามา เข้ามาจีบ เข้ามาคุยแบบเผินๆอย่างเงี้ย ได้นะ อาจจะดูเหมือนเป็นคนเสน่ห์แรง เป็นคนน่ารัก คนอื่นมองมา ถ้าไม่รู้จักเขาจริงๆอ่ะ ถ้าไม่รู้จักคนคนนี้จริงๆอ่ะ จะมองว่าคนคนเนี้ย อาจจะดูเหมือนเจ้าชู้ด้วยซ้ำ เพราะว่า อาจจะคุยกับคนนู้น คุยกับคนนี้ได้ มีคนเข้ามาหาเขาเยอะด้วยความที่เขาน่ารัก เป็นคนที่แบบมีเสน่ห์อ่ะ แต่พอเอาเข้าจริงอ่ะ เขาไม่ได้คบใครง่ายๆนะ พอจะคบใคร พอใครที่แบบเริ่ม เริ่มจีบเขาจริงจัง หรือเริ่มที่จะแบบก้าวเข้ามาแบบจริงๆแล้วเงี้ย เขาจะเริ่มแบบปิด ปิดกั้น ปิดตัวเอง บางครั้งก็แบบหนีหาย หายเงียบไปเลย ไลน์ไม่ตอบ ติดต่อไม่ได้เฉยเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม เป็นพฤติกรรมแปลกๆเหมือนกัน อืม โอเค อันนี้เป็นลักษณะของคนสองคนนะ ไม่รู้ว่าคุณเป็นแบบไหน ไม่รู้ว่าเขาเป็นแบบไหนนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาลองดู เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา เป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้ มันเริ่มจากการถูกอกถูกใจซึ่งกันและกันนะคะ ต่างคนต่างมีความรู้สึก รักใคร่ชอบพอ รู้สึกถูกตาต้องใจ รู้สึกตรงสเปคซึ่งกันและกัน แต่ว่า <laughs> แต่ว่ามันมีฝ่ายหนึ่ง คุณนะคะ คุณเนี่ย เป็นฝ่ายที่ เหมือนกับว่า คุณต่อต้านเขาอะ ตัวคุณอะ จริงๆคุณชอบเขานะ คุณรู้สึกดีกับเขานะ แต่ดูคุณลังเล คุณมีความลังเล ลังเลใจ แล้วคุณก็ ต่อต้านเขา คุณ คุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ จนทำให้เขาแบบ ต้อง ต้องออกไปจากชีวิตคุณเลยอะ มันเหมือนกับว่าคุณทำ อาจจะทำ ทำเมินเฉย ทำเย็นชา หรือ ไม่สนใจเขา ไม่ ไม่ตอบสนองอะไรเขา จนเขาต้อง ต้องยอม ต้องยอมจบ ยอมเลิก ยอมที่จะล้มเลิก เอ่อ ความ ความพยายามที่จะตามตื้อ ตามง้อ ตามจีบคุณอะไรอย่างเงี้ย เออ คุณเนี่ย เหมือนกับ ยึดติด กับชีวิตโสด คุณมีความสุขกับการเป็นโสดมากกว่า มากกว่า ที่จะมีใคร ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่อยากมีแฟน ไม่อยากมีคนรักนะ จริงๆแล้วคุณอยากมี คุณต้องการความรัก แต่คุณน่ะก็รู้สึกว่า ตอนที่คุณอยู่คนเดียว คุณเป็นโสดอะ คุณก็มีความสุขดีอยู่แล้ว ใจจริงอะคุณอยากมี คุณอยากมีใครสักคน ส่วนเขาเนี่ย คนคนนี้อะเขาก็ไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆอะ เขาเหมือนกับเป็นคนที่เข้าใจอะไรได้ดี เข้าใจอะไรง่าย เขาดูมีวุฒิภาวะมากพอ ถึงตอนแรกเขาจะแบบเขายอม เขายอมเลิกลา เขายอมจบ เพราะดูเหมือนกับว่าคุณน่ะ มี มีอาการเหมือนกับกลัวเขา คุณต่อต้านเขาแบบเหมือนรังเกียจ เหมือนกลัว เหมือน เหมือน ไม่ไว้ใจอะไรเขาอย่างเงี้ย เขาก็เลยต้อง ต้องหยุดก่อนนะคะ เขาก็ไม่ ไม่คุกคามคุณ เออ แล้วเขาก็ เขาดูแบบมีความอดทน มีความ มีมีการควบคุมตัวเองได้ดี ถึงเขาจะอยากเข้าหาคุณ อยากพูดคุยกับคุณ มากแค่ไหน แต่ว่าในเมื่ออาการของคุณ คุณแสดงออกมาแบบเนี้ย คุณเหมือนกลัวเขาอย่างเงี้ย เขาก็เลยหยุดก่อน เขาหยุดก่อนแล้วเขาก็ รอจังหวะให้คุณแบบรู้สึกสบายใจมากกว่านี้ เขาก็กลับมาใหม่ เพราะดูแล้วเขาไม่ได้ยอมแพ้ อืม คุณต้องการความมั่นคงนะ ตัวคุณน่ะ คุณ คุณต้องการความมั่นคง ต้องการความชัดเจน และเขาอ่ะ ก็มีความมั่นคงที่จะให้คุณนะ เขาก็พยายามที่จะแสดงออกให้คุณเห็นว่าเขามั่นคง เขาจริงจังนะ เขาไม่ได้มาเล่นๆนะ เอาอีกแล้ว <sighs> คือ คุณน่ะดูเหมือนเป็นคนที่ยังไม่พร้อม ตัวคุณยังไม่พร้อมอ่ะ พอคุณ พอเขาแบบ เข้ามาอีก คุณก็ ก็ให้โอกาสเขาอีกนะ แต่พอไปไปมามาพอคุยคุยกันอยู่ อยู่ อยู่ดีๆ คุณก็มีอาการแบบนี้อีกแล้วอ่ะ อาการเงียบหาย อาการ มึนตึง หรือว่าแบบอยู่ๆก็หายตัวไป อยู่ๆก็ไม่ตอบแชท อยู่ๆก็ไม่คุย อยู่ๆก็หันหลังเดินหนีจากเขาไปอย่างนี้เลยอ่ะ บางครั้งคุณก็แบบทำเย็นชากับเขาแบบเฉยๆซะอย่างนั้น ซึ่งเขาก็รู้สึก รู้สึกว่าทำไมคุณบางครั้งคุณใจร้ายกับเขาจังเลย <chuckles> ในหัวของคุณน่ะมันตีกันยุ่งวุ่นวายไปหมดอะค่ะ อืม เพราะจริงๆแล้วอะใจคุณอะคุณก็รู้สึกดีกับเขา แต่คุณมีความกลัวในใจอะไรบางอย่างเหมือนมีปม ปมเรื่องของความรัก แล้วทำให้คุณไม่ไว้ใจใคร ทีนี้พอคุณมารู้สึกดีกับเขาอะ ใจหนึ่งคุณอยากจะสานสัมพันธ์กับเขา คุณอยากจะไปต่อ แต่ว่าอีกใจหนึ่งคุณก็กลัว คุณก็เลยมีอาการแบบเหมือนไบโพล่า เดี๋ยว เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวมา เดี๋ยวหาย พอเขา พอเขาเข้ามาใกล้คุณมากขึ้น คุณก็จะถอยห่าง คุณก็จะถอยไปอีก step หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่พอ พอถอยแล้วอ่ะเขาก็ให้โอกาสคุณ แล้วเขาก็ค่อยๆเข้ามาอีก คุณก็โอเค เริ่มโอเค เขาก็คิดว่าคุณไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้ว แต่สักพักหนึ่งพอเขาจะเข้าใกล้คุณอีก คุณก็ถอยไปอีก อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบไม่ไปหน้ามาหลังอ่ะ อืม เขาก็จะทำอย่างเงี้ย น่าจะเป็นแบบนี้มาหลายครั้งหลายรอบแล้วด้วย ที่ ไปไปมามา เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เขาเองก็ มาเริ่มต้นใหม่กับคุณเรื่อยๆ ดูเขาก็ยังไม่ถอดใจ ยังไม่ละความพยายาม เขาพยายามที่จะเอาอกเอาใจคุณนะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่า ต้องทำยังไงคุณถึงจะพอใจ คุณเองเนี่ย คุณก็พยายามที่จะปรับตัวนะ คุณรู้นะว่าตัวคุณน่ะเป็นยังไง ปัญหาของคุณคืออะไรอ่ะ คุณพยายามที่จะปรับปรุงตัวอยู่ พยายามที่จะแก้ไขอยู่ แต่คุณเองก็ยังมีปัญหา คือคุณยังไม่สามารถที่จะเชื่อใจหรือไว้ใจใครได้ อย่างเต็มร้อย จริงๆตัวเขาอ่ะก็เริ่มรู้สึกท้อแท้ รู้สึกหดหู่แล้วเหมือนกันนะคะ แต่พอเขาเขารู้สึกอย่างเงี้ย คุณก็มาทำอะไรบางอย่างให้เขารู้สึกมีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง คุณเป็นคนที่เหมือนเอาใจยาก เป็นคนที่เดาทางลำบาก เหมือนน้ำขึ้นน้ำลง เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย อะไรอย่างเงี้ย แล้ว อารมณ์ของคุณนะค่อนข้างที่จะสวิง อารมณ์แบบอาร์ตตัวพ่ออาร์ตตัวแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอ่ะ ทีเนี้ยเขาอ่ะต้องการความชัดเจน ต้องการความชัดเจนจากคุณ จนบางครั้งบางคนนะ อาจจะถูกยื่นคำขาด คือฝั่งเขาอะค่ะ เหมือนเขาแบบให้โอกาสคุณมาหลายครั้งแล้ว ให้โอกาสคุณมาหลายครั้งแล้ว แล้ว จนสุดท้ายอะเขารู้สึกว่า เออ มันต้องชัดเจนสักทีหนึ่ง จะเอายังไง เราต้องคุยกัน เราต้องแบบทำให้มันเคลียร์ ตัดสินใจให้มันชัดเจนสักที มันถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจละ ต้องชั่งใจละ อะไรอย่างนี้ อ่า สุดท้ายนะคะ เมื่อมีการยื่นคำขาดกันเกิดขึ้น มันก็เหมือนกับทำให้คุณเริ่ม เริ่มคิดได้อะ คิดได้แล้วก็ มีความกล้ามากขึ้น คุณพยายามที่จะ เอ่อ เผชิญหน้ากับความรู้สึกของตัวเอง คุณพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เลิกกลัว เลิกหนี แล้วก็ พยายามที่จะเดินหน้าต่อไป นะคะ คือจริงๆแล้วคุณชอบเขามากอะแหละ คุณก็ชอบเขามาก ส่วนเขาเนี่ย ก็พร้อมที่จะให้โอกาสคุณ ถ้าคุณพร้อมที่จะเดินไปกับเขา เขาก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณ เขาก็พร้อมที่จะเดินไปกับคุณเหมือนกัน เพราะเขาอ่ะชอบคุณมากๆ แล้วก็ อยากจะเรียนรู้ดูใจ อยากทำความรู้จักกับคุณมากๆ อืม นะคะ โอเค จบการอ่านไพ่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ เออ เดี๋ยวต้องบอกก่อน ต้องบอกอีกนิดนึงว่าเรื่องราวเนี่ยมันสามารถสลับกันได้นะ มันอาจจะแบบ มันเป็น vice versa เนาะ ไม่สามารถที่จะระบุแบบตายตัวได้นะคะ ว่าอันนี้เป็นฝั่งคุณ อันนี้เป็นฝั่งเขา คือบางทีอะเรื่องราวมันสลับฝั่งกันได้ อืม โอเค เผื่อมีบางคนถามว่า เออ สลับฝั่งกันได้ไหม เรื่องราวมัน มันฟังเหมือนกับเราเป็นฝั่งเขา เขาเป็นฝั่งเราอะไรอย่างเงี้ย ได้นะคะ ได้อยู่ โอเค จบแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ